เปิดทางให้ใหญ่กว่านี้ ลูกกรงหลุดไปแล้ว อุ้ย เปิดทางไปละเพื่อน ขยายให้เป็นใบเรือฟรืบโอ้ยเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับ กับเกม Re Size It ปืนหดขยายไซส์นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้เจ้าปืนจิ๋ววันนี้ ในการย่อหรือว่าขยายนะครับ สิ่งต่างๆนั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการยิงปืนในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่มันเจ้าโจรหรือเปล่าเอ่ย เราจะต้องทำการนี่เลยใช้ปืนนี้ อ๋อ ย่อให้มันหดเล็กลง จะได้แบบว่าเท่ากับอันด้านข้างเออเฮ้ย เปิดประตูพิเศษ รู้สึกว่าจะ <laughs> เข้าไปขโมยสมบัติแล้วก็ตายซะแล้วนะ เลเวลถัดไป เราจะต้องทำยังไงกับเชือกเอ่ย เอ ตรงไหนกันนะ อู้ ตรงนี้ นี่มันเจ้างูหรือเปล่าเอ่ย ลองขยายเจ้างู โอ้โห แล้วก็ เดี๋ยวก่อน อันนี้หดให้มันเล็กลง ได้หรือเปล่าเอ่ย นี่วิ่งผ่านงูโอ้ยหลบได้ ขโมยเพชรไปแล้ว มีคนตามมายิงซะด้วยนะ คราวนี้ก็จะต้องทำยังไงเอ่ย สงสัยอาจจะต้อง เฮ้ย ขยายเครื่องบิน ฟรืบ อ้าวปลิวไปหมด เปิดทางให้กับนักล่าสมบัติคนนี้ ด่านที่สี่ โอ้โห มีแบบว่า คนดักยิงอยู่เยอะแยะมากมาย เอ๊ประตูตรงนี้เราสามารถขยายได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้หดประตูให้มันเล็กลง อืม จากนั้นก็ เออเดี๋ยวก่อน ด้านบนตรงนี้ อุ้ย มีเพชรแบบว่า ลองขยายดูสิ โอ้โห โคตรใหญ่อ่าอืม โกยเข้าไปเลย เฮ้ย เอาสมบัติมาให้ด้วย โอ้โห ปืนอะไรเอ่ย อยากจะได้จริงๆ จัดไปเลย ได้มาแล้วจ้า โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ในคุกแห่งหนึ่งนะสินะ เราจะต้องทำยังไงดีเอ่ย โอ้โห รู้สึกว่าเราสามารถขยายลูกกรงได้งั้นเหรอ อุ๊ย ตรงนี้หดไปอืออิดเล็กลง หนีได้หรือยังเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้งั้นเหรอ สงสัยต้อง อ๋อ มีตรงนี้ด้วย เปิดทางให้ใหญ่กว่านี้ ลูกกรงหลุดไปแล้ว อุ้ย เปิดทาง ไปละเพื่อน มีปืนใหม่ตรงนี้กันด้วยนะ เอาละคราวนี้ก็เลเวลที่หก โอ้โห โหนลงมาตรงนี้ก็ยังไม่สามารถหนีได้ ขยายเชือกกันก่อนละกัน ฟรืด อ่า ให้มันยาวขึ้น แล้วก็ เอ้ย อันนี้เหรอ อุ้ย ดัน อ๋อ ดันอันนี้ไปรองรับ ฟรึบ อุ้ย ลงถัง แม่เหม็นไปนิดนึง แต่ก็รอดชีวิต โอ้โห มีไฟส่องแบบนี้ ท่าทางจะหนียาก เห็นไหมครับว่าด้านบน แม่มียามอยู่คนหนึ่ง เราจะต้องทำยังไงดีเอ่ย อ่า โอ้ ไม่เห็นจะยาก เราก็หดไฟตรงนี้ เออ ให้ไฟมันดวงเล็กลง นี่ผม แล้วก็ค่อยๆแอบ แม่อย่างแนบเนียน นี่ ผู้คุมอีกสองคน ตรงนี้ก็ขอให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อบดบังสายตา โอ้โห ขยายขนาดนี้ยังไม่เห็นอีก แม่เกินไปแล้วเพื่อนเฮ้ยแอบหลังรถงั้นเหรอเฮ้ยประตูกดประตูกันหน่อยอืมจะได้เดินเข้าไปได้ไปแล้วจ้าออกจากรั้วได้แล้วเพื่อนโอ้โห เราจะต้องใช้แพนี้หนีออกไปจากที่นี่กันให้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อตรงนี้มันกางเกงในนี่หว่าขยายให้เป็นใบเรือฟรึบโอ้ยโคตรใหญ่อ่าจากนั้นก็ตรงไหนอีกเอ่ยอู้ขวดน้ำเราจะต้องขยายตรงนี้เพื่อให้แบบว่าเรือมันลอยได้โอ้ยไปแล้วเพื่อนอือหือร้อยเปอร์เซ็นต์ปืนใหม่มาแล้วจ้าโอ้โห อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ลองดูแล้วกันคราวนี้ก็เฮ้ยลงมาที่ใต้ทะเลลึกเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าจะโดนแบบพวกนางเงือกจับเอาไว้อยู่เอก้อนหินก้อนนี้เราสามารถหดได้หรือเปล่าเอ่ยอุ้ยฟองอากาศดันมันไปแล้วเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ลองขยายไม่ได้ต้องหดเฮ้ยพ่นฟองอืมเรียบร้อยได้กุญแจด้วยเพื่อนแม่รอดชีวิตจนได้โอ้โหปืนใหม่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยคราวนี้เราจะเอากุญแจมาตามหาสมบัติงั้นเหรอน่าจะมีสมบัติถูกทับอยู่ที่ใต้นี้นี่ไงเออเห็นอยู่กล่องสมบัตินี่ผมฟรืบโอ้ยเปิดออกมาแล้วแผนที่ขุมทรัพย์ปืนใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นยานเอเลี่ยนกันสินะนี่ผมเฮ้ยทุ่นระเบิดต้องขยายใหญ่ให้มันระเบิดตูมเออหนวดหายนี่ผมปุ๊บตูมโอ้ยยาน ยู เอฟ โอ เฮ้ยดูดไปแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โหคราวนี้เลเวลสิบสองอยู่บนยาน ยู เอฟ โอ ที่กำลังจะดูดเจ้าวัวตัวนี้แต่ว่ายานเล็กเกินไปขยายใหญ่กันหน่อยเออจะได้ดูดเข้าแล้วก็วัวตัวนี้หดให้มันเล็กลงดูดไปแล้วเฮ้ยมีขี้ออกมาด้วยโอ้โห ปืนแกมมาเป็นปืนที่อู้สุดจะเท่จริงๆจัดไปมาลองใช้กันดูโอ้โหนี่มันกำลังจะเอาพวกมนุษย์กับเจ้าวัวใส่เข้าไปในแคปซูลรวมร่างงั้นเหรอโอ้โห ไม่อยากจะช่วยเจ้าพวกเอเลี่ยนจริงๆแต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะเอ้ยนายจงหดไปซะอ้าวเข้าไปแล้วเอ้ยเจ้าวัวผสมร่างเข้าไปเลยออกมาเป็นเฮ้ยมนุษย์อะไรเนี่ยมนุษย์วัว โอ้โหปืนใหม่เหมือนจะเป็นปืนเอเลี่ยนเลยนะคราวนี้ก็เป็นรถโอ้โหรถสายฟ้าเราจะต้องเพิ่มพลังงานกันหน่อยปรืดเฮ้ยโอ้ยพลังแรงสูงดูสิอุ้ยทะลุมิติ <laughs> กลับมาที่ยุคโบราณเฮ้ยนี่มันพวกอะไรเนี่ยเจอกับผู้คลั่งศาสนาสมัยก่อนโอ้โหนี่มันเหมือนจะเป็นพวกผู้ล่าแม่มดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะเฮ้ยคราวนี้ก็โอ้โหต้องมาขยายเจ้านกตัวนี้ปราบแล้วก็อ่าเหมือนจะเป็นแท้งน้ำเฮ้ยชนไปเออล่วงมาทับโอ้ยลาดน้ำไฟฟ้าช็อตกลับมาที่โอ้โหโลกเดิมไม่ใช่สินี่มันยุคอนาคตกันแล้วอือหือฉลาม เจ็ดดี แม่เจ็ดมิติกันเลยล่ะแล้วก็โอ้โหเอเลี่ยนเต็มไปหมดนี่ผมฉลามขยายใหญ่ นี่อ้าวอุ้ยตกใจนี่ผมแค่เนี้ยปิงโอ้โห วาเนียมอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเป็นปืนที่พลังงานสีฟ้าน่าใช้จริงๆจัดไปด่านที่สิบเจ็ดโอ้โห รู้สึกว่าจะมีมนุษย์กับเอเลี่ยนคนหนึ่งนี่มันถืออะไรเอ่ยชิ้นเนื้องั้นเหรอต้องขยายใหญ่กันหน่อยแล้วก็เอ่อตรงไหนกันอีกนะอุ้ยอาคารนี้คาเฟ่น้องเหมียวอวกาศปราบไม่ได้ย่อหน่อยปรืดเออลงมาแล้วเจ้าแมวเหมียว อุ้ยกระพริบกระพริบเดี๋ยวก่อนอุ้ยอะไรเนี่ยเข้าบ้านมาเฉยปืนใหม่หน้าตาธรรมดาจริงๆเอ๊นี่มันเหตุการณ์คุ้นๆนะเหมือนเรืออะไรนะเอเวอร์กรีนหรืออะไรสักอย่างที่จอดขวางแม่น้ำทำให้เออไม่มีการขนส่งที่รวดเร็วโอ้โห เราจะต้องใช้ปืนนี้ย่อกันหน่อยครับโอ้โหเฮ้ยสินค้าล่วงลงทะเลหมดเลยอือหือนี่เลยเรือที่ต่อคิวไปให้หมดโอ้โห นี่มันเกิดเหตุเพลิงไหม้ยังหลับไม่รู้เรื่องอีกเดี๋ยวก่อนสงสัยเสียงนาฬิกาปลุกยังไม่ดังพอต้องเพิ่มพลังเสียงเอ้ยโอ้โหกริ้งแบบว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวไฟไหม้ตูดอ้าว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วโอ้โห พนักงานขนเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยช่องประตูมันเล็กเกินต้องย่อขยายเฟอร์นิเจอร์กันหน่อยนี่ย่อแบบนี้แล้วค่อยไปขยายที่หลังอ๋อขนส่งได้อย่างยอดเยี่ยมปืนใหม่เฮ้ยที่แบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ เอ็ม อาร์ เค สอง จัดไปอือหือเป็นด่านปริศนาที่แท้จริงคราวนี้ก็ย่อลูกบอลก่อนปราบจากนั้นก็ไหลลงมาตรงนี้ปึ๊บดูสิรูนี้จะสามารถผ่านได้หรือเปล่าต้องย่อนิดนึงลงไปเลยเย่ โอ้โหปืนใหม่เท่อีกแล้วเอ๊ตรงนี้มีใครกำลังเล่นสระน้ำอยู่หรือเปล่านะมาย่อกันหน่อยปึ๊บมองไม่เห็นนี่ผมอ่าผู้หญิงคนหนึ่งดูสิเฮ้ยใครมาแอบดูกันนะ <laughs> ไม่ดีเลยนะเฮ้ยโบนัสเรเวลจัดไปหน่อยสิเอาละคราวนี้ก็โอ้โหต้องซ่อมสะพานก่อนเฮ้ยขยายครับผมนี่ฝั่งนี้ด้วยไม่งั้นรถ <laughs> ลดความหมดเออไปต่ออุ้ยตายไปหลายคนแย่เหลือเกินสวนสนุกแห่งหนึ่งดูสิความสูงต้องโอ้โห ระดับขีดตรงนี้ไม่งั้นไม่สามารถเล่นได้น่าสงสารเหลือเกินเจ้าหนูงั้นก็ย่อลงมาหน่อย เออเจ้าหนูจะได้สามารถเล่นได้นี่ไปแล้วจะเล่น <laughs> เดี๋ยวก่อนเร็วขนาดนี้อย่าปลิวนะเพื่อนโอ้โห อันตรายจริงๆเฮ้ยปืนนี้อย่างเท่ ที เอ็กซ์ Con โอ้โหต้องใช้กันแล้วไหนดูสิปืนอันนี้โอ้โห นี่มันโคตรจะร้อนเลยนะสงสัยต้องลดขนาดของดวงอาทิตย์กันหน่อยปรีด <laughs> อ๋อให้ดวงอาทิตย์มันตกไปเลยเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรเนี่ยขยายเตียงได้ด้วยอุ้ยมาแต่ว่าย่อตรงนี้ไปก่อนอือหือหลับอย่างสบายใจเย่ปืนใหม่ก็โอ้โหโคตรจะเท่เลยนะเลเวลยี่สิบห้า อุปสรรคในการตีกอล์ฟคราวนี้อยู่ที่ท่อนไม้ตรงนี้เลยนี่ผมอ่าจากนั้นก็โอ้โหขี้โกงเหลือเกินเราจะขยายหลุมให้โคตรใหญ่ยังไงก็ลงเออตีลงไปแล้ว เฮ้ย ทีเล็ก มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห นี่มันที่ไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเอเลี่ยนกำลังจะสื่อสารกับเรามาขยายสัญญาณหน่อยเออฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ตัวรับสัญญาณตรงนี้ต้องใหญ่ขึ้นด้วยสองฝั่งฮือจึ๊บดูสิโอ้โห ได้คุยกับเอเลี่ยนตัวเป็นๆเลเวลยี่สิบเจ็ดอู้อยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งแล้วก็เฮ้ยทำไมไก่เยอะเหลือเกินนี่มันต้องทำอะไรเอ่ยขยายไข่เฮ้ยอุ้ยไข่แตกกลายเป็นไก่ตัวยักษ์ตรงนี้ด้วยอืมอุ้ยไดโนเสาร์ทีเล็ก <laughs> เฮ้ยกินไก่ให้หมดอุ้ยปืนใหม่ Genesis สองร้อยจัดไปขอเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะข่าวนี้เลเวลยี่สิบแปดอืมโรงงานแห่งหนึ่งเอ้ยปล่อยแบบว่าแม่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะสงสัยต้องหดกันหน่อยมลพิษจะได้น้อยลงหือจึ๊บแต่ว่าการสะสมควันด้านในก็น่าจะทำให้คนด้านในตาย <laughs> โอ้โหธรรมชาติฟื้นฟูสุดยอดไปเลยนะเพื่อนโอ้ยมีโจรดักทำร้ายคราวนี้ น่าสนใจจริงๆแต่ก็ไว้ค่อยมาต่อกันในคราวหน้าแล้วกันนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการหดขยายในคราวหน้านั่นเองในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ